นมะขามอ่อนแล้วก็ มีใบอันนี้ค่ะใบย่านางเห็นไหมคะ นู่นสวยมากเลยค่ะใบย่านางแต่ไม่ค่อยต้นมะขามอ่อนแล้วก็ มีใบอันนี้ค่ะใบย่านางเห็นไหมคะ นู่นสวยมากเลยค่ะใบย่านางแต่ไม่ค่อยไปหมดเลยนะคะสารพัดประโยชน์อันนี้เป็นต้นข่า อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด ให้ลูกแล้วนะคะใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าของยายเลยค่ะส่วนตรงนี้นะคะเป็นต้นพริกครูไม่ได้ปลูกค่ะนกมาค่ะทุกคน เห็นต้นมะเขือต้นนี้ไหมคะ ครูได้กินทั้งปีค่ะมะเขือยาวต้นนี้นะคะครูได้กินทั้งปีค่ะ ขยันรดน้ำได้กินนะคะทุกคน และสุดท้ายอันนี้คือ ปุ๋ยคอกนะคะเอามาใส่ค่ะปลูก2หน่อค่ะ ล็อกนี้ปลูก2หน่อนะคะทุกคน เดี๋ยวรอชมผลน้ำอันนี้ต้นบอนยังต้นเล็กอยู่นะคะ ส่วนนี้ เป็นป่าค่ะป่าที่มี ต้นไม้เยอะแยะ เยอะไปหมดค่ะบ้านครูมีที่อยู่นิดเดียวนะคะ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงอึไว้นะคะแล้วก็งอกและนี่คือต้นชบาค่ะที่ออกดอกให้ครูทำคลิปประจำนะคะ นางลำหับนะคะค่ะทุกคน เห็นต้นมะเขือต้นนี้ไหมคะ ครูได้กินทั้งปีค่ะมะเขือยาวต้นนี้นะคะครูได้กินทั้งปีค่ะ ขยันรดนะปุ๋ยคอกนะคะเอามาใส่ค่ะปลูก2หน่อค่ะ ล็อกนี้ปลูก2หน่อนะคะทุกคน เดี๋ยวรอชมผลไปหมดเลยนะคะสารพัดประโยชน์อันนี้เป็นต้นข่า อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด ผลผลิตค่ะ ส่วนตรงนี้ บ้านครูนะคะเหมือนป่าเมซอน <laughs> ตรงนี้มีต้นมะขามอ่อนแล้วก็ มีใบอันนี้ค่ะใบย่านางเห็นไหมคะ นู่นสวยมากเลยค่ะใบย่านางแต่ไม่ค่อย ผักหวานค่ะเอาไว้แกงเลียงนะคะเอาไว้ผัดก็ได้สวยงามมากค่ะทุกคนสวัสดีนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะขนาดนี้บ้างคะนี่น้ำกลิ้งบนใบบอนค่ะเห็นไหมคะ มันก็กลิ้งหมดกลิ้งไปหมดค่ะก็เหมือนกับคน ที่ชอบพูดน้ำอันนี้ต้นบอนยังต้นเล็กอยู่นะคะ ส่วนนี้ เป็นป่าค่ะป่าที่มี ต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะสารพัดประโยชน์อันนี้เป็นต้นข่า อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด ต้นมะขามอ่อนแล้วก็ มีใบอันนี้ค่ะใบย่านางเห็นไหมคะ นู่นสวยมากเลยค่ะใบย่านางแต่ไม่ค่อยปุ๋ยคอกนะคะเอามาใส่ค่ะปลูก2หน่อค่ะล็อกนี้ปลูก2หน่อนะคะทุกคน เดี๋ยวรอชมผลขนาดนี้บ้างคะนี่น้ำกลิ้งบนใบบอนค่ะเห็นไหมคะ มันก็กลิ้งไปหมดค่ะก็เหมือนกับคน ที่ชอบพูด ไปหมดเลยนะคะสารพัดประโยชน์อันนี้เป็นต้นข่า อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด ต้นมะนาวต้นใหญ่ค่ะเห็นไหมคะ รู้จักไหมคะต้นมะนาวต้นใหญ่ตรงนี้ใหญ่หน่อยนะคะมีต้นมะกรูดแอบอยู่ นี่มีต้นขมิ้นค่ะเพื่อนๆโซนนี้ก็เป็นยอดมะขามนะคะต้นมะขามอ่อน นะเมื่อนั้นนวลนางลำหับพิสมัยนะคะใช้คล้องคอ ใครเคยเห็นต้นคลูนใหญ่ไปหมดเลยนะคะสารพัดประโยชน์อันนี้เป็นต้นข่า อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด ไปหมดเลยนะคะสารพัดประโยชน์อันนี้เป็นต้นข่า อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด ใส่หน่อยนะคะมีต้นมะกรูดแอบอยู่ นี่มีต้นขมิ้นค่ะเพื่อนๆโซนนี้ก็เป็นยอดมะขามนะคะต้นมะขามอ่อน ต้นนะคะ เห็นไหมคะผลผลิต ถ้าเราขยันตรงนี้มีต้นมะกรูดแอบอยู่ค่ะ ต้นนี้ต้องเอาใจใส่ เยอะไปหมดค่ะบ้านครูมีที่อยู่นิดเดียวนะคะเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงอึไว้นะคะแล้วก็งอกและนี่คือต้นชบาค่ะที่ออกดอกให้ครูทำคลิปประจำนะคะ นางลำหับนะคะ อันนี้ต้นบอนยังต้นเล็กอยู่นะคะ ส่วนนี้ เป็นป่าค่ะป่าที่มี ต้นไม้เยอะแยะ เยอะไปหมดค่ะบ้านครูมีที่อยู่นิดเดียวนะคะ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเมื่อนั้นนวลนางลำหับพิสมัยนะคะใช้คล้องคอ ใครเคยเห็นต้นคลูนใหญ่ มาดูนี่ ปลูกกล้วยหอมทองค่ะ แล้วก็ไปซื้อไปหมดเลยนะคะสารพัดประโยชน์อันนี้เป็นต้นข่า อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด ใส่หน่อยนะคะมีต้นมะกรูดแอบอยู่ นี่มีต้นขมิ้นค่ะเพื่อนๆโซนนี้ก็เป็นยอดมะขามนะคะต้นมะขามอ่อน ผลผลิตค่ะ ส่วนตรงนี้ บ้านครูนะคะ เหมือนป่าเมซอน <laughs> ตรงนี้มีผลผลิตค่ะ ส่วนตรงนี้ บ้านครูนะคะ เหมือนป่าเมซอน <laughs> ตรงนี้มีให้ลูกแล้วนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าของยายเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นต้นพริกครูไม่ได้ปลูกค่ะ นกมา เยอะไปหมดค่ะ บ้านครูมีที่อยู่นิดเดียวนะคะ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงผลิตค่ะ ส่วนตรงนี้ บ้านครูนะคะ เหมือนป่าเมซอน <laughs> ตรงนี้มี ผักหวานค่ะ เอาไว้แกงเลียงนะคะ เอาไว้ผัดก็ได้ สวยงามมากค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ให้ลูกแล้วนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าของยายเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นต้นพริกครูไม่ได้ปลูกค่ะ นกมาเอียงค่ะ วันนี้ทำค่ะทุกคน เห็นต้นมะเขือต้นนี้ไหมคะ ครูได้กินทั้งปีค่ะ มะเขือยาวต้นนี้นะคะ ครูได้กินทั้งปีค่ะ ขยันรดนะต้นนะคะ เห็นไหมคะ ผลผลิต ถ้าเราขยัน ตรงนี้มีต้นมะกรูดแอบอยู่ค่ะ ต้นนี้ต้องเอาใจใส่ อันนี้ต้นบอนยังต้นเล็กอยู่นะคะ ส่วนนี้ เป็นป่าค่ะ ป่าที่มี ต้นไม้เยอะแยะให้ลูกแล้วนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าของยายเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นต้นพริกครูไม่ได้ปลูกค่ะ นกมาคลิปทั้งสวนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้น้ำไหลแรงค่ะ นี่ต้นมะเขืออ้อรอนะคะมะเขืออ้อรอกินทั้งปีค่ะ มี1ต้น2ต้นนะคะ เห็นไหมคะ ผลผลิต ถ้าเราขยัน ตรงนี้มีต้นมะกรูดแอบอยู่ค่ะ ต้นนี้ต้องเอาใจใส่ เยอะไปหมดค่ะ บ้านครูมีที่อยู่นิดเดียวนะคะ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง มาดูนี่ ปลูกกล้วยหอมทองค่ะ แล้วก็ไปซื้อเพียงค่ะ วันนี้ทำใหม่หน่อยนะคะ มีต้นมะกรูดแอบอยู่ นี่มีต้นขมิ้นค่ะเพื่อนๆโซนนี้ก็เป็นยอดมะขามนะคะ ต้นมะขามอ่อน ก็ได้กินนะคะทุกคน และสุดท้ายอันนี้คือก็ได้กินนะคะทุกคน และสุดท้ายอันนี้คือใส่หน่อยนะคะ มีต้นมะกรูดแอบอยู่ นี่มีต้นขมิ้นค่ะเพื่อนๆโซนนี้ก็เป็นยอดมะขามนะคะ ต้นมะขามอ่อน น้ำอันนี้ต้นบอนยังต้นเล็กอยู่นะคะ ส่วนนี้ เป็นป่าค่ะ ป่าที่มี ต้นไม้เยอะแยะ ต้นมะนาวต้นใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ รู้จักไหมคะ ต้นมะนาวต้นใหญ่ตรงนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ หน้าที่ของภรรยาที่ดีคือ รดน้ำต้นไม้ค่ะ นี่ฝรั่งออกผลแล้วนะคะ เอามาดูนี่ ปลูกกล้วยหอมทองค่ะ แล้วก็ไปซื้ออึไว้นะคะ แล้วก็งอก และนี่คือต้นชบาค่ะ ที่ออกดอกให้ครูทำคลิปประจำนะคะ นางลำหับนะคะ ต้นมะขามอ่อนแล้วก็ มีใบอันนี้ค่ะ ใบย่านางเห็นไหมคะ นู่นสวยมากเลยค่ะ ใบย่านางแต่ไม่ค่อยปุ๋ย